สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังนี้นะคะ หลังนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวหลังมุมนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมบริเวณรอบๆบ้านกันนะคะค่ะหลังนี้นะคะก็มีความพิเศษเลยนะคะ ก็จะมีประตูนะคะสองประตูนะคะ ตรงนี้นะคะพื้นที่ว่างค่ะ ก็ลูกค้าสามารถใช้ประโยชน์ได้เยอะเลยนะคะสำหรับหลังนี้นะคะ ด้านข้างของเราตรงนี้นะคะ ก็โครงการจะเทเป็นพื้นสแตมป์ไว้ให้นะคะ ให้ลูกค้าสามารถทำเป็นที่จอดรถได้เลยนะคะ ตรงนี้ หลังนี้เนื้อที่เยอะสุดเลยนะคะ เป็นบ้านห้องริมด้วยนะคะ เนื้อที่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ในส่วนของพื้นที่ด้านหลังนะคะ เราก็ปลูกหญ้าไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวไว้กับลูกค้านะคะ ก็สามารถปลูกต้นไม้นะคะ เลี้ยงสัตว์นะคะ จัดเป็นสวนได้เลยนะคะ หลังนี้ก็จะมีความติดกับธรรมชาตินะคะ แล้วก็บรรยากาศก็คือจะมีบรรยากาศที่ร่มรื่นนะคะ แล้วก็เงียบสงบมากเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถทำประโยชน์นะคะ ได้เยอะเลยนะคะสำหรับหลังนี้ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรานะคะ ก็จะมีสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ แล้วก็สองที่จอดรถนะคะ บริเวณพื้นที่ด้านข้าง ตรงนี้ก็เราก็ปลูกหญ้าไว้ให้นะคะ รอบบ้านเลยนะคะ ลูกค้านะคะที่สนใจทำเลตรงนี้นะคะ ก็เชิญชวนนะคะ เข้ามาชมโครงการแล้วก็บ้านตัวอย่างได้ทุกวันเลยนะคะสำนักงานขายของเราเปิดทุกวันเลยนะคะ บ้านของเรานะคะ ประตูรั้วเราก็จะใช้เป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็สามารถเปิดจากภายในบ้านได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ความพิเศษเลยค่ะ เข้ามานะคะก็จะเจอกับห้องรับแขกค่ะบ้านของเรานะคะ ก็แบ่งฟังก์ชันได้อย่างลงตัวเลยนะคะ มีการแบ่งสัดส่วนได้อย่างลงตัวนะคะ ลูกค้าแทบจะไม่ต้องต่อเติมเพิ่มเลยนะคะ ก็โครงการจัดไว้ให้นะคะ ครบหมดทุกอย่างแล้วนะคะ ก็สามารถแค่หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ประตูหน้าต่างของเราเราก็มีการแถมมุ้งลวดให้นะคะ ทุกบานเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนใหญ่ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำในตัวค่ะ พื้นที่ใช้สอยก็คุ้มค่านะคะ พื้นที่ใช้สอยเยอะมากนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ สามารถตั้งเป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถจุได้ถึงหกที่นั่งเลยนะคะ หรือว่าถึงแปดที่นั่งเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีระเบียงนะคะ สามารถออกไปยังด้านนอกบ้านได้นะคะ เปิดประตูไว้ก็สามารถรับลมรับบรรยากาศได้ค่ะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนกลางนะคะ แล้วก็จะมีห้องน้ำนะคะอยู่ตรงกลางระหว่างห้องนอนกลางแล้วก็ห้องนอนหลังนะคะ เรามีการติดตั้งท่อสายแอร์แล้วก็สายเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้ ลูกค้านะคะ ปลั๊กไฟก็เยอะมากนะคะ หลายมุมเลยนะคะของบ้านเพื่อให้ลูกค้านะคะ สะดวกในการใช้งานค่ะ แล้วก็สะดวกในการ ตกแต่งบ้านนะคะให้น่าอยู่เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นประตู จากห้องครัวนะคะ ก็เปิดไปยังหลังบ้านได้ด้วยนะคะ เวลาทำอาหารนะคะ ก็สามารถเปิดประตูไว้ได้นะคะ เพื่อ ลดกลิ่นได้ด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะก็ลูกค้านะคะที่สนใจบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ เราก็มีบ้านพร้อมอยู่พร้อมโอนเลยนะคะ ค่ะท่านไหนนะคะที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมโครงการได้นะคะ หรือว่าจะสอบถามก็ได้นะคะ ทางเพจของบ้านกาญจนทรัพย์นาหม่อมนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ